เชื่อไหมครับว่าแค่กาแฟแก้วเดียวในตอนเช้าที่ไม่ได้ทานอะไรคู่กันเลย อาจจะกำลังทำให้ขาของเราอ่อนแอลงเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า มื้อเช้าที่เราหลายคนอาจจะมองข้ามไปเนี่ย มันส่งผลต่อกล้ามเนื้อขาของเราได้ยังไง แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ด้วยอาหารง่าย ๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเราได้ยังไงบ้าง คือสำหรับหลาย ๆ คนเลยนะฮะ โดยเฉพาะผู้ที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไป การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟร้อน ๆ สักแก้วอาจจะเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว แต่รู้ไหมครับว่า นิสัยที่เรามองว่าเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้แหละ ที่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขารู้สึกอ่อนแรงลง การทรงตัวเริ่มไม่ค่อยดี หรือรู้สึกว่าการลุกการยืนเนี่ยมันลำบากขึ้นกว่าแต่ก่อน มันเหมือนเป็นทางเลือกที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ระหว่างการที่เราปล่อยให้กล้ามเนื้อขา ค่อยๆ หายไปจากการที่เราไม่ทานมื้อเช้า กับการเลือกทานอาหารที่ถูกต้อง ซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจมากก็คือ มันสามารถชะลอความเสื่อมของกล้ามเนื้อได้นานถึง 10 ปีเลยทีเดียว โอ้โห 10 ปีเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันมีเคล็ดลับอยู่ที่เวลาด้วยนะครับ มันมีช่วงเวลาสำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่าช่วงเวลาทอง ที่จะเป็นตัวตัดสินเลยว่า กล้ามเนื้อของเราจะได้รับการซ่อมแซม หรือจะถูกปล่อยให้เสื่อมลงไป ใช่แล้วครับ ช่วงเวลาทองที่ว่าเนี่ยก็คือแค่ 30-60 นาทีแรก หลังตื่นนอนเท่านั้นเองครับ เป็นช่วงที่ร่างกายเราพร้อมสุดๆ เหมือนเปิดประตูรอรับสารอาหารดีๆ เข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อโดยตรงเลย ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ยังช่วยลดโอกาสการเป็นตะคริวได้อีกด้วยครับ เอาล่ะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า 5 สุดยอดอาหารเช้าที่จะมาเป็นพระเอกช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงของขาเราเนี่ย มันมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่อย่างแรกเลย เป็นเมนูที่คลาสสิกแล้วก็ง่ายมากๆครับ ไข่ไก่ครับผม ขอเป็นไข่ทั้งฟองจำนวน 2 ฟองนะครับ ทีนี้ทำไมต้องเป็นไข่ เพราะในไข่เนี่ยมันมีพระเอกตัวจริงซ่อนอยู่ครับ ชื่อว่าลิวซีน ลองนึกภาพตามนะครับลิวซีนเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นประกายไฟที่แชะ แล้วจุดเครื่องยนต์ให้ติด มันคือตัวที่ไปส่งสัญญาณสั่งให้ร่างกายของเราเริ่มกระบวนการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อทันทีเลยครับ แล้วนี่ไม่ใช่แค่การพูดลอยๆนะครับ มีงานวิจัยจริง ๆ เลยนะฮะ เขาให้ผู้สูงวัยลองทานไข่ 2 ฟองทุกเช้าติดต่อกัน 8 สัปดาห์ ผลที่ได้คืออะไร เดินเร็วขึ้น กำลังขาก็แข็งแรงขึ้น แล้วก็ลุกจากเก้าอี้ได้ง่ายขึ้นแบบเห็นผลชัดเจนเลยครับ มาต่อกันที่อย่างที่ 2 อันนี้เป็นของดีที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป เพราะว่ามันดูเรียบง่าย นั่นก็คือข้าวโอ๊ต แต่เดี๋ยวก่อน เราจะกินแบบธรรมดาไม่ได้ ต้องเพิ่มพลังเข้าไปด้วยเมล็ดเจียครับ คือ 2 อย่างเนี้ยพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นคู่หูที่perfect มากครับ ตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยนะฮะเขามีไฟเบอร์ที่ชื่อเบต้ากลูแคนตัวนี้จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ทำให้เรามีแรงยาวๆ ไม่โหยง่าย ส่วนเมล็ดเจีย แค่ช้อนโต๊ะเดียวเองนะ อัดแน่นด้วยแมกนีเซียม ซึ่งสำคัญมากในการช่วยลดอาการตะคริวครับ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย คือพยายามเลี่ยงพวกข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปที่เขาปรุงรสหวานๆมาให้แล้ว เพราะพวกนั้นน้ำตาลจะสูงมาก ให้เราเลือกเป็นแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับ พวก Steel Cut หรือ Rolled Oats เนี่ยดีที่สุดเลย ทีนี้มาดูตัวเลขที่น่าตกใจกันหน่อยครับ กว่า 60%เลขนี้คืออะไร มันคือจำนวนผู้ใหญ่ที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ที่กำลังขาดแร่ธาตุสำคัญตัวหนึ่งอยู่ ที่สำคัญคือส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปครับ แร่ธาตุที่ว่านั่นก็คือโพแทสเซียมครับผม โพแทสเซียมนี่มันเหมือนผู้ควบคุมจังหวะของกล้ามเนื้อเราเลยนะฮะ คอยสั่งให้หด สั่งให้คลาย พอร่างกายเราขาดไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ อาการมาเลยครับ ทั้งกล้ามเนื้อกระตุก เป็นตะคริว แล้วก็อาการขาอ่อนแรงนี่แหละครับ แล้วจะหาโพแทสเซียมจากไหนดีละ ง่ายมากเลยครับ อาหารอย่างที่ 3 ของเราก็คือกล้วยนี่เองครับ แต่ว่ามีเทคนิคการกินนิดนึงนะฮะ คือกล้วยเนี่ยอย่ากินตอนท้องว่างเด็ดขาดนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะพุ่งสูงปรี๊ดได้เลย ทางดีที่สุดคือให้กินคู่กับโปรตีนครับ อย่างเช่นโยเกิร์ต หรือพวกถั่วต่างๆ ก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ ไปต่อกันที่อย่างที่ 4 เลยครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังแห่งโปรตีนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตครับ แต่ต้องย้ำว่าเป็นแบบไม่หวานหรือรสธรรมชาตินะครับ ความพิเศษของกรีกโยเกิร์ตคืออะไร คือในปริมาณที่เท่ากันเนี่ย มันมีโปรตีนสูงกว่าโยเกิร์ตธรรมดาถึงเกือบ 2 เท่าเลยนะครับ โปรตีนที่อัดแน่นขนาดนี้ แน่นอนว่าเป็นสุดยอดตัวช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อของเราเลยล่ะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ ในกรีกโยเกิร์ตยังมีโปรตีนอีกชนิดที่เจ๋งมากๆ ชื่อว่าเคซีน เจ้าเคซีนเนี่ยมันจะย่อยช้าๆครับ ค่อยๆ ปล่อยสารอาหารออกมา เหมือนเป็นเกราะที่คอยปกป้องกล้ามเนื้อเราไม่ให้สลายตัวไป โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่เรานอนหลับไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายชั่วโมง และแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายครับ อันนี้อาจจะเป็นเมนูอาหารเช้าที่หลายคนฟังแล้วอาจจะเอ๊ะ แปลกๆ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันทรงพลังมากจริง ๆ นั่นก็คือมันเทศครับ ทานคู่กับเกลือแร่จากธรรมชาติ มันเป็นคอมโบที่ลงตัวสุดๆ เลยครับ ตัวมันเทศเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตชั้นดี ให้พลังงานแบบนิ่ง ๆ ยาวๆทำให้เราไม่หิวบ่อย ส่วนเกลือธรรมชาติอย่างพวกเกลือหิมาลายันเนี่ยนะฮะ โอ้โห มีแร่ธาตุกว่า 80 ชนิดเลยทีเดียว ซึ่งช่วยเรื่องลดตะคริวได้ดีมากครับอ๋อแล้วก็ห้ามเติมน้ำตาลหรือเนยเด็ดขาดนะครับ แล้วผลลัพธ์มันสุดยอดขนาดไหน มีงานวิจัยของคนไทยเราเองเลยครับ เมื่อปี 2565 นี่เอง เขาพบว่าแค่ปรับมื้อเช้าให้มีสารอาหารครบถ้วนแบบนี้ สามารถช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นถึง 41%และที่สำคัญคือ ลดความเสี่ยงในการหกล้มได้ถึงครึ่งต่อครึ่ง คือ 50%เลยทีเดียวครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาทบทวนทั้งหมดกันอีกที จะได้เห็นภาพชัดๆ แล้วก็เอาไปปรับใช้กันได้เลย นี่เลยครับ เมนูสร้างกล้ามเนื้อยามเช้าของเรา ไข่2ฟอง ได้ลิวซีนไปจุดประกายข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจีย ให้พลังงานนิ่ง ๆ ลดตะคริว กล้วยที่กินคู่โปรตีนช่วยเติมโพแทสเซียม กรีกโยเกิร์ตมีเคซีนคอยปกป้อง และสุดท้ายมันเทศกับเกลือแร่ที่ให้พลังงานยาวๆ แถมช่วยเรื่องการทรงตัว ครบเครื่องเลยใช่ไหมล่ะครับ สุดท้ายแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญข้อเดียวเลยครับว่าทุกๆ เช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะเลือกเติมพลังให้กล้ามเนื้อของเรา หรือจะปล่อยให้มันอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ การตัดสินใจที่จะสร้างความแข็งแรง สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต มันเริ่มต้นได้ง่าย ๆ ที่มื้อเช้าของเรานี่เองครับ หลายคนอาจจะเชื่อนะครับว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อก็ต้องฟอต้องลีบลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะ การที่ผู้สูงวัยสูญเสียกล้ามเนื้อเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดง่าย ๆ ในมื้อเย็นที่เราหลายคนมองข้ามไปก็ได้ครับ เรามาดูตัวเลขที่บอกเลยว่าน่าตกใจมากครับ มีผู้สูงอายุมากถึง 68%เลยนะ ที่มีภาวะกล้ามเนื้อถดถอยลง ซึ่งสาเหตุหลักๆ เนี่ยมันไม่ได้มาจากอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่กลับเป็นเพราะว่าเรามีช่องว่างทางโภชนาการ โดยเฉพาะในช่วงมื้อเย็นนี่แหละครับ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกนะครับ คือมีงานวิจัยล่าสุดสดๆร้อนๆเลย ในปี 2024 ที่ชี้ให้เห็นชัดๆ เลยว่า การที่เราได้รับโปรตีนไม่เพียงพอในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงในการลื่นล้มที่สูงขึ้นถึง 91%เลยทีเดียวครับ เอ๊ะแล้วอะไรล่ะ คือศัตรูตัวร้ายที่มันซ่อนอยู่ แล้วคอยสลายกล้ามเนื้อของเราตอนที่เรากำลังหลับอยู่กันแน่ จริง ๆ มันเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ที่มันดันกลายมาเป็นปัญหาใหญ่เมื่อเราอายุมากขึ้น ศัตรูตัวนั้นเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าแคทาบอลิซึมครับ หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือกระบวนการที่ร่างกายสลายเนื้อเยื่อของตัวเอง เพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงาน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยกระบวนการนี้มันจะเร่งเครื่องทำงานหนักขึ้นตามวัย โดยเฉพาะเลยนะครับในตอนกลางคืน ถ้าเกิดร่างกายเราขาดเชื้อเพลิงหรือสารอาหารที่เหมาะสม สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย การสร้างมันจะมากกว่าการสลาย แต่พออายุมากขึ้นปุ๊บ สมการนี้มันกลับข้างเลยครับ การสลายจะเริ่มแซงหน้าการสร้างไปเรื่อยๆ นี่แหละครับที่ทำให้โภชนาการตอนกลางคืน กลายเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่าต่อไปนี้เราจะมานับถอยหลังดูกันครับ กับ 8 สุดยอดอาหารที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รองรับแบบแน่น ๆ เลยว่า สามารถต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้ มาเริ่มอันที่อันดับ 8 กันเลยครับ อันนี้เป็นอาหารที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือคอตเทจชีสนั่นเองครับ มันคือขุมพลังโปรตีนที่ออกฤทธิ์แบบช้าๆ แต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆเลย ทีนี้จุดเด็ดของคอตเทจชีสจริงๆ ก็คือมันมีโปรตีนชนิดพิเศษที่เรียกว่าเคซีนครับ ซึ่งมันจะย่อยช้ามากๆ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับกรดอะมิโนอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งคืนเลยนะ และนอกจากนี้มันยังมีลิวซีนสูงมาก ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์คอยเปิดการสร้างกล้ามเนื้อเลย มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมาสทริชปี 2019 พบว่าการทานแค่ 30 กรัมก่อนนอนเนี่ยช่วยเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อได้ถึง 22%แนะนำให้ลองทานแค่ครึ่งถ้วยเล็กๆก่อนนอนสัก 1 ชั่วโมงดูนะครับ มาถึงอันดับที่ 7 ครับ เป็นอาหารที่เราคุ้นเคยกันมีมากๆ นั่นก็คือไข่ครับ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์แบบนะ แต่ยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไอ้ความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูกล้ามเนื้อเลยแม้แต่น้อย ความพิเศษสุดๆของไข่ก็คือ มันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนทั้ง 9 ชนิดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะ แล้วก็มีงานวิจัยจากญี่ปุ่นปี 2021 พบว่าการกินไข่ก่อนนอนช่วยให้ร่างกายเก็บไนโตรเจนได้ดีขึ้น ซึ่งมันเป็นสัญญาณสำคัญเลยครับว่าร่างกายกำลังต้องการการสลายของกล้ามเนื้ออยู่สำหรับวิธีที่ดีที่สุดก็คือไข่ต้มยางมะตูมสัก 2 ฟองก่อนนอนประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็มีข้อควรระวังนิดนึง คือพยายามหลีกเลี่ยงการทานคู่กับขนมปังหรือเนย เพราะมันจะไปรบกวนโกรทฮอร์โมนได้ครับ อันดับที่ 6 นี้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยนะครับ นั่นก็คือกีวีครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะผลไม้ธรรมดานะ แต่มันคือตัวช่วยย่อยอาหารและส่งเสริมการนอนหลับชั้นเยี่ยมเลย ในกีวีเนี่ยเขามีเอนไซม์หายากตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าแอคทินิดีน ซึ่งมันจะช่วยย่อยโปรตีนโดยเฉพาะเลย มีงานวิจัยพบว่ามันช่วยเพิ่มการดูดซึมกรดอะมิโนได้ถึง 35%เลยทีเดียว แล้วที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นอีกนะ คือมันยังช่วยให้เราหลับเร็วขึ้นถึง 42%และเพิ่มช่วงหลับลึกได้อีก 13%ซึ่งช่วงหลับลึกนี่แหละครับ คือช่วงเวลาทองของการซ่อมแซมกล้ามเนื้อเลย ลองทานสัก 2 ผล ทานทั้งเปลือกเลยนะครับ ก่อนนอนประมาณ 30-45 นาที มาต่อกันที่อันดับที่ 5 ครับ กับของว่างเล็กๆ ที่อัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาล นั่นก็คือเมล็ดฟักทองครับ ถึงจะดูเล็กๆ แบบนี้นะ แต่เป็นแหล่งรวมแร่ธาตุที่จำเป็นมากๆ ต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ และการนอนหลับอย่างน่าทึ่งเลยครับ ผู้สูงอายุถึง 68%เนี่ยขาดแมกนีเซียม ซึ่งเมล็ดฟักทองนี่แหละ เป็นแหล่งที่ยอดเยี่ยมเลย นอกจากนี้ยังมีทริปโตเฟนที่ช่วยส่งเสริมการหลับลึก แล้วก็มีสังกะสีที่ช่วยสนับสนุนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน เพื่อรักษากล้ามเนื้อด้วยนะ มีงานวิจัยชี้ว่าการทานเมล็ดฟักทองช่วยเพิ่มการหลับลึกได้ 19%และการฟื้นฟูกล้ามเนื้ออีก 17%แค่ทานแบบดิบๆ สัก 2 ช้อนโต๊ะก่อนนอน 1 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วครับ เดินทางมาถึงอันดับที่ 4 ครับ เราจะมาล้างความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับมันฝรั่งขาวกัน จริงๆ แล้วมันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ชั้นดีเลยนะ ที่จะช่วยเก็บพลังงานสำรองให้กล้ามเนื้อของเราข้ามคืนได้ คือมันฝรั่งขาวเนี่ยจะช่วยเติมไกลโคเจน หรือพูดง่ายๆ ก็คือพลังงานสำรองในกล้ามเนื้อของเราครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายต้องไปดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทน แถมยังมีโพแทสเซียมสูงกว่ากล้วยอีกนะ ช่วยลดตะคริวได้ดีมาก แล้วก็มีทริคคือถ้านำไปต้มแล้วแช่เย็น จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแป้งทนย่อย ซึ่งช่วยลดการอักเสบได้ดีมากๆเลยครับ ลองทานสัปดาห์ละสัก 2-3 ครั้งดูนะครับ มาถึง 3 อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือถั่วเลนทิลครับ เป็นโปรตีนจากพืชชั้นเลิศเลย ที่เหมาะมากๆกับการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ โดยที่ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง จุดเด่นของถั่วเลนทิลเลยนะ คือมันมีไลซีนสูงมากครับ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่โปรตีนจากพืชส่วนใหญ่มักจะขาดไป เจ้าไลซีนเนี่ยแหละที่จำเป็นสุดๆ ต่อการสร้างคอลลาเจน และก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แถมยังมีคุณสมบัติต้านการอักเสบอีกด้วยนะ มีงานวิจัยพบว่าการทานต่อเนื่อง 8 สัปดาห์ สามารถเพิ่มการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อได้ถึง 26%เลยทีเดียว ลองทำเป็นซุปอุ่นๆ ทานก่อนนอนสัก 1-2 ชั่วโมงดูสิครับ และในอันดับที่ 2 ครับกรีกโยเกิร์ต ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ย มันก็เหมือนกับระบบส่งโปรตีนแบบ 2 จังหวะ ที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพสูงมากๆสำหรับช่วงกลางคืนเลยครับ ความมหัศจรรย์ของมันก็คือการรวมตัวของโปรตีน 2 ชนิดครับ คือมีทั้งเวย์ที่ดูดซึมเร็ว และเคซีนที่ปล่อยช้า ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า drip feed effect หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ เหมือนการป้อนสารอาหารให้กล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่อง นานถึง 6-8 ชั่วโมงเลยนะ มีงานวิจัยยืนยันเลยว่าช่วยเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนได้ 29%และลดการสลายกล้ามเนื้อได้ 22%ครับ แนะนำให้ทานแบบรสธรรมชาติ ไขมันเต็มสัก3ส่วน4ถ้วยก่อนนอน 1 ชั่วโมง จะให้ผลดีที่สุดเลย แล้วเราก็มาถึงอันดับที่ 1 ครับ อาหารที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องกล้ามเนื้อของเรา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมอะนะ แต่ตอนนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นมากๆ มายืนยันแล้วครับ นี่คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจากงานวิจัยในวารสาร Nutrients ปี 2022 ครับ อาสาสมัครมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถึง 2.1 กิโลกรัม ภายใน 12 สัปดาห์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ปกติแล้วเนี่ยจะพบได้เฉพาะในกลุ่มคนที่ฝึกเวทเทรนนิ่งอย่างหนักเท่านั้นนะครับ และอาหารนั้นก็คือน้ำต้มกระดูกนั่นเองครับ โอ้โห มันช่วยซ่อมแซมได้แบบรอบด้านเลยนะ ทั้งกล้ามเนื้อ พังผืดแล้วก็เส้นเอ็น แถมกรดอะมิโนไกลซีนในน้ำต้มกระดูกเนี่ยยังช่วยกระตุ้นโกรทฮอร์โมนในช่วงที่เราหลับลึกอีกด้วย คอลลาเจนก็ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันให้แข็งแรงขึ้น ผลลัพธ์ก็คืออาการปวดตึงตอนเช้าลดลงถึง 48%เลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าแค่การเลือกทานอาหารที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะฟื้นคืนความแข็งแรงครับ การดูแลตัวเองสามารถเริ่มต้นได้ง่าย ๆ ที่ครัวของเราเอง ตั้งแต่คืนนี้เลยครับ
สวัสดีครับ ในการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้เราจะมาย่อยเรื่องที่น่าสนใจให้เข้าใจง่ายที่สุดผ่านสไลด์กันนะฮะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะมีอาหารอะไรบ้างที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าไข่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่ให้ความหวังมาก ๆ เลยนะคะว่า แม้อายุจะเลย 70 ไปแล้ว ร่างกายเราจะยังสร้างกล้ามเนื้อได้อยู่ไหมคำตอบก็คือได้แน่นอนครับ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าต้องทำยังไง คือความท้าทายหลักที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ย มันคือภาวะที่เรียกว่าซาโคพีเนีย หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบไปตามวัย ซึ่งน่ากลัวมากนะคะ เพราะมันอาจทำให้กำลังกล้ามเนื้อของเราลดลงไปถึง 30%ภายในเวลาแค่ 10 ปีเองครับ แล้วไอ้เจ้า 30%ที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันแสดงออกมาในชีวิตประจำวันเลย ผ่านอาการที่หลายคนอาจจะรู้สึกคุ้นๆกันดี อย่างเช่น เดินไกลๆก็ไม่ไหวแล้ว ขึ้นบันไดแค่ชั้นเดียวก็เหนื่อยหอบ หรือแม้แต่การจะลุกจากเก้าอี้เนี่ย ยังต้องใช้แรงฮึดน่าดูเลย ที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินบ่อยๆว่า ให้กินไข่สิ โปรตีนเยอะ ซึ่งก็ใช่ครับ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดี แต่ว่าผลการศึกษาใหม่ๆ กลับชี้ว่า ถ้าเราอยากจะสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้อแบบจริง ๆ จังๆ แล้วก็ แค่ไข่อาจจะไม่พอครับ เราจำเป็นต้องมองหาอาหารทรงพลังชนิดอื่น ๆ ด้วย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มนับถอยหลังกันเลย มาเริ่มกันที่ฐานของพีระมิดกันก่อน กับอาหาร 2 ชนิดแรก ที่จะเป็นรากฐานพลังงานที่มั่นคงและแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อของเราครับ มาถึงอันดับที่ 8 ครับ เป็นวัตถุดิบที่อาจจะดูธรรมดามากๆ แต่จริง ๆ แล้วทรงพลังอย่างยิ่งเลย นั่นก็คือข้าวกล้องครับ คือโปรตีน 6 กรัมต่อถ้วยเนี่ยฟังดูอาจจะแบบ เอ๊ะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าทีเด็ดของข้าวกล้องมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณโปรตีนอย่างเดียวฮะ มันอยู่ที่สารอาหารสนับสนุนนี่แหละ อย่างแมกนีเซียมตัวนี้สำคัญมาก มันเหมือนเป็นวาทายกรคอยควบคุมจังหวะให้กล้ามเนื้อเราหดตัว คลายตัวได้เป๊ะๆเลย ถ้าขาดไปเมื่อไหร่แล้วก็อาการเมื่อยล้า ฟื้นตัวช้าหรือแม้แต่ตะคริวเนี่ยถามหาแน่นอนครับ แล้วยังมีใยอาหารสูงอีกนะคะ ที่ช่วยให้พลังงานในตัวเรามันค่อยๆ ถูกปล่อยออกมาแบบเสถียรๆไม่พรวดพราดทำให้เรามีแรงทำนู่นทำนี่ได้นานขึ้นเยอะเลย ต่อกันที่อันดับ 7 เลยครับ พาสต้า แล้วก็พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวต่างๆ ซึ่งรู้ไหมครับว่าให้โปรตีนมากกว่าที่หลายคนคิดซะอีก หัวใจสำคัญของมันเลยนะคะ ก็คือการเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าแป้งเชิงเดี่ยวอย่างขนมปังขาวเนี่ย มันเหมือนจรวดที่ให้พลังงานพุ่งปรี๊ดแล้วก็หมดเร็วมาก แต่พาสต้าเนี่ยจะเหมือนเต่าที่ค่อยๆเดิน ค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาอย่างสม่ำเสมอทำให้เรามีกำลังวังชาได้ตลอดทั้งวัน ไม่หมดแรงกลางคันแง่ๆครับ เอาละครับ จากบนบกเราจะลงทะเลกันบ้าง มาดูกันดีกว่าว่าของขวัญจากท้องทะเลเนี่ย จะยกระดับการดูแลกล้ามเนื้อของเราไปอีกขั้นได้ยังไง อันดับที่ 6 คือหอยเชลล์ครับ โอ้โห นี่คือสุดยอดโปรตีนไร้ไขมันที่ย่อยง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่สร้างภาระให้ระบบย่อยอาหารของผู้สูงวัยเลย และที่สำคัญคืออัดแน่นไปด้วยวิตามิน B12 ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยแก้ปัญหาอ่อนแรงได้ตรงจุดมากๆ แล้วยังมีโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดการอักเสบตามข้อต่อและกล้ามเนื้อทำให้เราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นด้วยครับ และนี่คือตัวอย่างของพลังแห่งการทำงานร่วมกันที่ชัดเจนมากครับ ในอันดับที่ 5 กุ้งเนี่ยมีโปรตีนเท่ากับหอยเชลล์เป๊ะๆเลย แต่มีอาวุธลับที่เด็ดกว่า นั่นก็คือแอสตาแซนทินครับ ไอสารสีแดงๆ ในตัวกุ้งนี่แหละครับ คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆ ทำหน้าที่เหมือนบอดี้การ์ดคอยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อของเราจากความเสียหาย แถมยังย่อยง่ายดูดซึมเร็วอีกต่างหาก เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่โซนของอาหารที่มีส่วนประกอบสำคัญมาก ๆ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์เปิดกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงเลย และอาหารในอันดับที่ 4 ของเราก็คือ ปลานิลครับ เป็นตัวเลือกที่หาง่าย ราคาก็ดี แถมประสิทธิภาพนี่เหลือเชื่อจริง ๆ เหตุผลก็เพราะว่ามันอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่สำคัญสุดๆ ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลิวซีนครับ ลองนึกภาพตามนะคะว่าลิวซีนเนี่ยมันก็เหมือนกุญแจที่เราใช้สตาร์ทรถยนต์เลย มันคือตัวเปิดสวิตช์ให้ร่างกายเริ่มกระบวนการซ่อมแซม และสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่นั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 3 ครับ นั่นก็คือสันในหมู เป็นส่วนที่นุ่มที่สุด และมีไขมันน้อยที่สุดของหมูแล้วครับ นอกจากจะเป็นโปรตีนคุณภาพสูงที่ปลอดภัยต่อหัวใจของเราแล้วนะคะ จุดเด่นอีกอย่างของสันในหมูก็คือวิตามิน B1 ครับ ซึ่งจำเป็นมากๆในการเปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยให้กลายเป็นพลังงาน ถ้าเราขาดวิตามินตัวนี้ไปเมื่อไหร่แล้วก็จะรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนแรง และส่งผลต่อการเคลื่อนไหวได้เลยนะครับ และแล้วก็มาถึง 2 อันดับสุดท้ายครับ 2 ผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมเปี้ยน ด้านโปรตีนที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ อันดับที่ 2 ได้แก่ อกไก่งวงครับ ซึ่งไม่ได้มีดีแค่อัดแน่นไปด้วยโปรตีนนะคะ แต่ยังมีอาวุธลับสำคัญที่เรียกว่าทริปโทเฟนด้วย เพราะอย่างที่เห็นเลยครับ กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้สร้างตอนที่เราไปออกกำลังกายนะ แต่มันถูกสร้างตอนที่เราพักผ่อนต่างหาก โดยเฉพาะตอนนอนหลับลึกๆครับ ซึ่งเจ้าทริปโตเฟนในไก่งวงเนี่ยจะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งก็เท่ากับว่าเรากำลังสร้างสภาวะที่ดีที่สุดให้ร่างกายได้ซ่อมแซม และสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับ และผู้ที่คว้าอันดับหนึ่งไปครองก็คือแชมเปี้ยนโปรตีนไร้ไขมันที่ไม่มีใครโต้แย้งได้สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ นั่นก็คือ อกไก่นั่นเองครับ ดูแผนภูมินี้สิครับ เห็นความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลย ด้วยโปรตีนที่สูงถึง 30 กรัมต่อปริมาณแค่ 100 กรัมเนี่ย อกไก่ให้โปรตีนมากกว่าไข่หนึ่งฟองถึง 6 เท่าเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คืออกไก่เนี่ยก็เต็มไปด้วยลิวซีน เหมือนกับปลานิลเลย ซึ่งอย่างที่บอกไปครับ มันคือสวิตช์สำคัญที่ไปจุดประกายกระบวนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อทำให้มันมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าอายุของเราจะเลย 70 ปีไปแล้วก็ตามครับ เอาละครับ เรานับถอยหลังสุดยอดอาหารทั้ง 8 ชนิดกันไปแล้ว คราวนี้เราลองมาสรุปข้อมูลทั้งหมด ให้กลายเป็นพิมพ์เขียวสู่ความแข็งแรงที่เข้าใจง่าย และเอาไปใช้ได้จริงกันดีกว่าครับ และนี่คือตารางสรุปทั้งหมดครับ ตั้งแต่อันดับ 1 อกไก่ที่มีลิวซีนสูงสุด ไปจนถึงอันดับ 8 ข้าวกล้องที่เป็นรากฐานพลังงานชั้นดี ตารางนี้เป็นเหมือนคู่มือฉบับยอดที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเอาไปวางแผนมื้ออาหารของตัวเองเลยครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือกลยุทธ์ 3 ขั้นตอนง่ายๆ นี่แหละครับ 1 คือ เปิดสวิตช์การสร้างกล้ามเนื้อด้วยอาหารที่มีลิวซีนสูงๆ 2 คือ ซ่อมแซมระหว่างนอนหลับด้วยอาหารที่มีทริปโทเฟน และ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ต้องกินให้หลากหลาย เพื่อให้ได้ประโยชน์ครบทุกด้านครับ ข้อคิดสำคัญที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือ การเสื่อมถอยของกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ใช่โชคชะตาที่เราต้องยอมรับนะครับ ด้วยเชื้อเพลิงที่เหมาะสม การสร้างและรักษาความแข็งแรงนั้นเป็นไปได้เสมอในทุกช่วงวัย คำถามสำคัญก็คือ มื้อต่อไปเราจะเพิ่มอะไรลงในจานดีครับ